สวัสดีค่ะทุกคน แกงมะระกับฟักทองนะคะ เออ มันเข้ากันดีอยู่นะ ขมกับหวานอะฝรั่งจะได้กินง่ายจ้า ฝนตกอีกแล้ว สวัสดีค่ะ จะทำแกงเผ็ดมะระใส่เนื้อ แล้วก็แกงมะแล้วก็มะระใส่ไข่นะคะทำกินเล่นๆชีวิตแม่บ้าน สรรหาทำมั่วๆซั่วๆไปจ้าทำคลิปไม่ถูกใจใครขออภัยเด้อจ้า คือฝรั่งเดี๋ยวนี้นางกินมะระได้แล้วนะ เดี๋ยวผัดแค่นี้พอทำแค่นี้ หั่นหนาไปไหม เกลือ โอ้โหเลือดเนื้อเอาออกมาจากช่องแข็งนะคะทุกคนแล้วก็มาต้มหั่น เดี๋ยวอันนี้ทอดทอดแข็งแข็งบิลลี่อันนี้ you จะให้ I ทอดไหม ทอดเป็นแบบทอดเหมือนไทยอ่ะ ทอดแบบแข็งๆอ่ะ ถ้าทอดแบบแข็งๆเอานี้ก่อน แกงใส่เนื้อนิดนึง เสร็จแล้วจ้ะทุกคน โอ้ย ทีรักมากินข้าว นี่ น่ากินไหม นี่เก็บก่อน ส่วนเกิน ออกไปทำงานให้นางนะจ๊ะ เธอไหนไปทำงานไข่กับเนื้อแล้วกันเนาะ แห้งๆ ยังไม่มีกลิ่น แค่นี้พอ น้อยไปไหม นี่นะคะ ห่อให้พ่อบ้าน สามี นี่ห่อให้สามีแปลว่าผัว จำไว้ แค่นี้แหละ ทุกคน <laughs> พรุ่งนี้ผัวเราไม่ได้ไปทำงาน แต่ห่อข้าวเพลินไปหน่อย ไม่เป็นไร ไว้กินวันหลัง ก็นึกว่าอยู่ทำงาน
Non, dimanche.
อ๋อ เออ <laughs> ลืมวันลืมเดือน คือโต๊ะนี่แบบอระอรานมากเลย ไข่มะระอร่อยที่รักกินกับพริกป่น งั้นพรุ่งนี้วันเสาร์ใช่ไหม
Samedi, ouais.
แล้วซื้ออะไรทำกับข้าววันอาทิตย์อ่ะ เหลือแต่เนื้อ ไม่อยากกินเยอะ อุ้ยบิลลี่ ถ้าข้าวเย็นอีกรอบหนึ่งอยู่อุ่นนะอยู่ไม่ต้องกินแล้วนะ ลองชิมแกงมะระใส่ฟักทองนะคะทุกคน บ้านนี้มั่วค่ะ แต่สามีกินอร่อยก็พอละ นั่งกินตรงนี้ นั่งกินตรงนี้ ห้ามไปไม่เอา
Oui.
ไม่เอา ไม่ เพราะอยู่จะไปเล่นเกม
ไม่ใช่ซีรีส์
อ๋อ ดูหนังซีรีส์เหรอ งั้นตักราดไปเลย
อืม
แล้วตักราดให้ ถ้าทำไม่เป็น เอาใส่กล่องไหม เอาเนื้อ อยากกินอะไรเอา เทเอา แล้วก็ต้องกินพวกผักด้วย คือนางกินง่ายไง เหมือนใส่บาตรพระ อันนี้กินจะได้ถ่ายท้อง แล้วแกงมะระอีกอ่ะ เดี๋ยวอยู่เอาไปซดเลยทั้งนั้นอ่ะ
ก็นี่มาแล้วนี่
ก็มันเป็นแกงจืดไม่เหมือนกัน นี่มันแกงกะทิ นี่มันแกงจืด โอ้ย ทำมั่วซั่ว ถ่ายสิ ใส่บาตรพระ คือนางทำหกอีกอ่ะ ถ่ายไม่ดีแล้วคนก็ด่าอีกเข้ามาดูอ่ะ อร่อย ขมกับหวานอ่ะ ไม่เข้ากันเลยอ่ะ อร่อยไหมชลี พอได้อยู่นะทุกคน ดูดิ หวานกับขมอ่ะ ผสมกับพริกนรกอร่อยเลย แค่นี้แหละค่ะทุกคน ผิดพลาดอะไรขออภัยนะคะ สวัสดีค่ะ